สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาเบิ่งพิธีกรโกยดินคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เฮ็ดได้แต่ยามค่ำจ้ะยามกลางเว็นมันร้อนจ้ะเฮ็ดก็บ่ได้จ้ะนี่ตะเว็นมันค่อยลงแล้วเนาะจ้ะค่อยเฮ็ดได้เนาะจ้ะนี่แสงงามบ่จ้างามบ่นี่จ้ะเฮ็ดได้แต่ยามค่ำจ้ะน้องก็มานั่งเบิ่งนี่จอบอยู่นี่ <laughs> พิธีกรเราขุดหม้องนี้รถไถมันขึ้นบ่ได้จ้ะมันเป็นคูมันแคบหม้องนี้นะจ้ะตอนเขาขุดดินเขาเชาะแบบไหนบ่นี่หม้องนี้กับน้อยกว่าหมู่บาดรถแมคโครจกไปจกมาหม้องนี้แคบกว่าหมู่ <laughs> ในน้ำก็มีปลาลูกคอกเด้อจ้ะนะจ้ะนี่คือยามแลงเด้อจ้ะสี่ห้าโมงแลงแล้วห้าโมงแลงแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะเสียงเขาเปิดเพลงอยู่ไสมันอยู่ไกลๆมันโอ้ยไม่หยังอ่ะปลายังโอ้แล้วมันกระโดดอยู่หม้องนั้น <laughs> ลุกบ่ไหว <laughs> น้องก็นั่งย่างดินบ่เสมอเนาะหัวเข่าก็แฮ่งบ่ดีจ้ะไปกันใหญ่แล้วหัวเข่าน้องเบิ่งบักม่วงบักกะดันน้องมันสิรอดบ่เนาะฝนว่าสิมาหดก็คือยามใดบ่เนี่ยเนาะขอบสาทั้งบุญจ้ะพุ่นทั้งพุ่นก็เวลามาอยู่เฮาค่อยซื้อดินค่อยใส่รถเข็นถมบ่เนาะจ้ะเนาะต้องเฮ็ดเองจ้ะงบน้อยเนาะบ่มีงบไปจ้างคนมาโกยให้ <laughs> ค่อยเฮ็ดเอาจ้ะเนาะเมื่อยก็อดเอาเนาะพิธีกรเนาะ <laughs> อันนี้ก็ อี พี สองแล้วเด้อมันก็มี อี พี หนึ่งน้องถ่ายไว้บางเว้นจ้ะแต่ก็บ่ได้ลงเนาะจ้ะเนาะนี่ตอนนั้นก็เฮ็ดเถียงนาน้อยกันสวยบ่จ้าตะเว้นสวยบ่จ้ะนี่งามคักพุ่นจ้ะมื้อนี้ก็พากันเฮ็ดต่อเอ่อจั่วไอ้เถียงนาน้อยเนาะจ้ะเนาะมื้ออื่นจะไปหาซื้อหญ้าคามาเสริมใหม่จ้ะเพราะว่าบ่อยากมุงสังกะสีมันร้อนเนาะจ้ะเนาะมุงหญ้าคาดีกว่าลมมันเย็นดีกว่ากันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดไว้นั่งเล่นจ้ะได้พักเวลามาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้เนาะจ้ะสานี่หั้นมีตังก็อยากถมไปอีกจักครึ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> มีเงินก็ซื้อดินถมไว้อีกจักครึ่งหนึ่งมันใหญ่ไปแต่ตอนเราขุดเนี่ยเราอยากได้ดินเนาะจ้ะเนาะหรือไม่อาจสิปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้จ้ะถมครึ่งหนึ่งก็ปลูกบ้านได้เกือบหลังหนึ่งพุ่นเนาะ <laughs> ถ้ามีตังเนาะจ้ะ ก็อยากลดสาลงให้มันเหลือจัก หย่อก็มาอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ตะเวนงามคักเนาะจ้ะ พิธีกรก็สู้ตายคือกันน่ะเฒ่าสองเฒ่า <laughs> บ่เฮ็ดจักไผสิเฮ็ดให้เนาะ <laughs> พี่กรบอกบ่เฮ็ดก็มีไผเฮ็ดให้ก็ต้องเฮ็ดเองสู้ๆ <laughs> เมื่อยก็อดเอาว่าซั่นกลางเว็นเฮ็ดบ่ได้จะร้อนแรง มื้อนี้มีลมอยู่จ้ะแต่มันก็มันก็ร้อนร้อนเป็นตาย้านเนาะจ้ะเนาะ เห็นเขาเป็นลมเป็นแล้งตายคือตำข่าวนี่ก็ย้านอยู่เนาะจ้ะก็คอยระวังเอาเนาะจ้ะเนาะ หยุดสองสามมื้อก็มาเฮ็ดอยู่สองมื้อมื้อวันจันทร์ก็กลับจ้ะเพื่อไปพักผ่อนมื้อหนึ่งก็ได้ลุยงานต่อเนาะจ้ะ นี่ จอบน้องก็อยู่นี่ล่ะจ้ะนี่ ถ่ายเจ้าของให้เบิ่งบ่ได้จ้ะหัวฟูคัก หัวฟูแรงจ้ะ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดพุ่นจ้ะ ก็มีหมาน้อยดำตัวหนึ่งเฝ้าให้อยู่ทางพุ่นน่ะจ้ะ เสียงกบเสียงเขียดธรรมชาติดีดีเนาะจ้ะเบิ่งท้องฟ้าพุ่น เขาว่าพายุสิเข้าทั้งพี่แถวนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อน่ะเนาะ ห้าหกบ่พี่ ห้าหกเจ็ดเนาะ เบิ่งว่ามันสิมาบ่ ว่าซั่นคลิปนี้น้องก็ ฝากแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้เบิ่งปลานะจ้ะ มันพาลูกมันโดดไหม พุ่น กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเบิ่งปลาคอใหญ่มันพาลูกแล่นหมุนอยู่นี่จ้ะนี่ <laughs> โดดตุ้มๆอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมให้เด้อจ้ะน้องก็เว้าไปเว้ามาเบิ่งปลาน้องก็หลงคำเว้าเจ้าของพ้อกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีค่ะ